โรงเรียนบ้านห้วยครั่ง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุตรดิตถ์ เขต 2 ตั้งอยู่ที่ เลขที่ 36 หมู่ 4 ตำบลบ้านโคก อำเภอบ้านโคก จังหวัดอุตรดิตถ์ วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนบ้านห้วยครั่ง เป็นสถานศึกษาที่มีความปลอดภัย ผู้เรียนเรียนดี มีความสุข อ่านออกเขียนได้คิดเลขเป็น ตามทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 ชุมชนมีส่วนร่วมในการพัฒนาสถานศึกษา โดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สู่การจัดการศึกษาที่ยั่งยืน ปรัชญาของโรงเรียน การศึกษาเป็นรากฐานของชีวิต คำขวัญของโรงเรียน เรียนดี กีฬาเด่น เน้นคุณธรรม ข้อมูลผู้บริหาร นางกรกาญจน์ สุขคำหล้า ตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยครั่ง วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ วุฒิการศึกษา ปริญญาตรีครุศาสตรบัณฑิตชีววิทยา ปริญญาโทบริหารการศึกษา ข้อมูลบุคลากรโรงเรียนบ้านห้วยครั่ง ประกอบด้วยข้าราชการครูทั้งหมด 4 คน ครูผู้ทรงคุณค่า 1 คน ครูพี่เลี้ยงเด็กพิการ 1 คน ครูธุรการ 1 คน นักการภารโรง 1 คน บริหารงานโดยนางกรกาญจน์ สุขคำหล้า รวมบุคลากรทั้งสิ้น 9 คน ข้อมูลนักเรียน รวมทั้งหมด 43 คน
ขาโค้งคดงอ เดินไปไหนหนอ คดเคี้ยวเลี้ยวไป วันหนึ่งเจอเขียน เบี้ยวบิดอยู่ไป ที่ตรงบันได ดิ่งหัวโยเย
กิจกรรมเสริมทักษะการอ่านการเขียนภาษาไทย ของนักเรียนโรงเรียนบ้านห้วยครั่ง 1. อ่านสะกดคำ นักเรียนทุกคนฝึกอ่านคำพื้นฐานในระดับชั้นของตนเอง วันละ 10-20 คำ และนำไปฝึกอ่านให้ผู้ปกครองฟังเป็นการบ้าน
เราเป็นชาวเขาเผ่าหลิ่น
2. อ่านจับใจความ
อาศัยอยู่บนดอยสูง
นักเรียนอ่านเรื่องที่สนใจให้เพื่อนๆและครูฟัง
ได้รับพระเมตตา
3. อ่านข่าวหน้าเสาธง นักเรียนแต่ละชั้นเวียนกันอ่านข่าวจากหนังสือพิมพ์วันละ 1 เรื่อง 4. อ่านหนังสือหลังเลิกเรียน นักเรียนที่ยังอ่านไม่คล่อง ให้เลือกเรื่องที่จะอ่าน เช่น ข่าว นิทาน วารสาร หรือบทความในหนังสือเรียน มาอ่านให้ครูประจำชั้นฟังก่อนกลับบ้าน กิจกรรมการเรียนการสอนห้องเรียนแห่งความสุขประสิทธิภาพสูง
ลางสาดลางสาดไม่โต แม่ซื้อแตงโม แตงโมไม่หวาน แม่ซื้อ ลูกตาล ลูกตาลไม่ตกแม่